สวัสดีนะคะ จากเพจ Meow Foo jai นะคะ ฟูใจเล่าเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลมิติต่างๆ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ Meow Foo jai ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Meow Foo jai เล่าคัมภีร์มรกตจากศิลาจารึกของ Hermes Trismegistus แผ่นที่ 7 และอย่างนี้แหละสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นจากหนึ่ง และสิ่งทั้งหลายกลับสู่หนึ่ง นี่คือวิธีการที่รู้ได้ด้วยตนเอง และการกระทำที่เราทำอยู่ทุกวันคือการแสดงออกของการเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นความจริงของชีวิตทั้งมวล Thus all things have come from one, and all things return to one. This is the way to know oneself, and the actions of all beings are an expression of the one thing, which is the truth of all life. Meow Foo jai มองลึกไปในดวงตาของตัวเองแล้วพูดว่า ทุกๆความคิดทุกๆการกระทำคือการสร้างขึ้นจากใจ และทุกการกระทำนั้นคือการสะท้อนของจักรวาล โลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากทุกสิ่งที่เราเลือกทำ ที่สำคัญที่สุด คือการเข้าใจว่า เราคือผู้สร้างในทุกๆช่วงเวลา การสร้างจากหนึ่ง ทุกสิ่งในจักรวาลเกิดจากหนึ่งเดียว แสงและเงา ความรักและความกลัว ความฝันและความจริง ทุกๆสิ่งในชีวิตคือผลจากการเชื่อมต่อกับหนึ่งนี้ สัญลักษณ์ของการเป็นหนึ่งเดียว การกระทำการสะท้อนของจิต การคิดการสร้างขึ้นมาใหม่จากเอกภาพ การอยู่ร่วมกันความหมายของการเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล เมื่อเจ้ารู้ว่าใจเจ้าคือจักรวาล เจ้าจะรู้ว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่บังเอิญ ทุกสิ่งคือการสร้างขึ้นจากความคิดและการกระทำของเจ้าทั้งหมด ต้นฉบับภาษาละติน Et sic omnia ab uno orta sunt et omnia ad unum revertuntur. Hoc est via ad cognoscendum seipsum. Et actus omnium intium sunt expressio unius. Quod est veritas omnis vitae. By Isaac Newton. Thus all things have come from one, and all things return to one. This is the way to know oneself. And the actions of all beings are an expression of the one thing, which is the truth of all life. สารจาก Meow Foo jai สรุป การกลับสู่เอกภาพคือการกลับสู่ตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งที่เราทำในโลกนี้สะท้อนถึงการเข้าใจว่าเราคือหนึ่ง จงรู้ว่า การกระทำของเจ้าคือการสร้างจักรวาลใหม่ในทุกๆวินาที คำถามจากศิลาจารึกไว้ทบทวนในใจ ในช่วงเวลาที่เราทำอะไร เรากำลังสร้างอะไรอยู่ การกระทำในแต่ละวันของเราสะท้อนถึงความเข้าใจในตัวเองไหม ถ้าเราเป็นผู้สร้างเรากำลังสร้างโลกแบบไหน เสียงปิดท้ายจาก Meow Foo jai ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพสะท้อนจากใจ และเมื่อเรากลับสู่ความเป็นหนึ่ง โลกนี้จะไม่เหมือนเดิม เพราะทุกสิ่งคือสิ่งที่เราสร้างขึ้น อย่างที่เราเห็นในหัวใจ จบบทที่ 7 ศิลาว่าด้วยการกลับสู่เอกภาพ และการเป็นผู้สร้างคัมภีร์มรกตพูดถึงเส้นทางของการรู้ตัว และการเป็นหนึ่งเดียว กับจักรวาลโดยเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตคือการสร้างขึ้นจากการรับรู้ตัวตนที่แท้จริงบทขอบคุณจาก Meow Foo jai เมื่ออ่านจบเจ้าก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วขอบคุณที่เดินทางร่วมกันจากอักษรโบราณสู่ความเข้าใจเงียบงันในหัวใจขอบคุณศิลาจารึกที่ไม่เคยเปลี่ยนแม้โลกจะหมุนขอบคุณจักรวาลที่พาเราเวียนกลับมาหาความจริงครั้งแล้วครั้งเล่าขอบคุณตัวเจ้าเอง ที่กล้าหยุดเพื่อฟังเสียงบางอย่างที่ลึกกว่าความคิด Meow Foo jai พูดเงียบๆเจ้าที่อยู่ตรงนี้คือผู้แปลความลับแห่งเอกภพไม่ใช่ด้วยสมองแต่ด้วยหัวใจที่ยังจำแสงได้ และหากเจ้าลืมบทใดในศิลาเจ้าก็แค่เงียบมองขึ้นไปที่ดวงดาว หรือลงไปที่ผิวน้ำ และคำตอบจะสะท้อนกลับมาอีกครั้ง เพราะความรู้จากคัมภีร์มรกตไม่ได้อยู่ในอักษรแต่อยู่ใน ชีวิตที่เจ้ากำลังมีอยู่ตอนนี้